เอาก็มี คนบอก เมื่อวาน พลเอกประยุทธ์เขาบอก ผมเสียใจกับท่านเลยนะ ก่อนจะไปแสดงความเชย ประยุทธ์บอกว่าแหมพวก การเงินเขาไม่ชอบ เขาไม่สบายใจ ก็ไอ้พวกการเงินพวกเนี้ยพวกผมมาเปลี่ยนหมด ก็ไม่ได้เอามึงไว้ มึงจะมาชอบทำไมหรือไม่ชอบทำไม ผมพูดอย่างนี้สั้นดีไหม ไม่ได้ต้องมีเงินใหม่พวกคุณไปถามไอ้คนไม่รู้ก็ช่างพูดบอกว่าตายแล้วอย่างนี้บ้านเมืองบ้านเมืองไม่มีอะไรเอาเงินของประชาชนให้ประชาชนแต่มีวิธีการให้และให้แล้วบังคับไม่ไปใช้ทางอบายมุข ชัดเจนไหมเนี่ย ตอนนี้เข้าใจกันยัง
แต่เหมือนเขาบอกว่าทำไมถึงให้หมดเลยทำไมไม่ให้แค่คนที่จนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ ไม่เป็นประชาธิปไตย เราหาได้ เงินมันมีเยอะแต่มันไปบังไว้เพื่อจะซื้ออาวุธ พูดไปเดี๋ยวทะเลาะกันอ้าวบอกให้ก็ได้ผมจะลื้อให้ดู และไอ้กระทรวงการคลัง บอกว่าแหม อาจจะอึดอัด เองไม่ต้องอึดอัดเพราะเองไม่ได้เป็นอีกต่อไป ไป ชัดเจนไหมเนี่ย
ขอถามเรื่องจับขั้วรัฐบาลนิดนึงค่ะคิดยังไงคะที่ป้อมเขาออกลุงป้อมออกมาบอกว่าไม่จับเพื่อไทย
แต่ผมไม่ใช่ผู้บริหารพรรคผมไม่พูดนะ และไอ้คนพูดก็ไม่ควร คุณคิดว่าพรรคคุณได้ได้มากหรือได้น้อยมันต้องได้เยอะหรือมาก หรือน้อย แล้วทางพรรคก็พิจารณากันผมไม่มีคอมเมนต์แต่ผมถือว่าใครพูดเรื่องนี้ไร้สาระ
ถามเรื่องนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัลกับทางดรพงษ์เพชรนิดนึงค่ะเห็นว่าหลาย
ไม่ต้องเอาผมเนี่ยพอ
ขอขออีกนิดนึง
เอาผมเนี่ยชัดเจนแล้วคุณถามมา
เอ่อ
แต่มีคนบอกว่าแก้ปัญหาไม่ตรงจุดหรือเปล่าคะเป็นการแบบว่าเออไปตายเอาดาบหน้าเหมือนว่าเออให้เงินอย่างเงี้ยทำไมไม่แก้ให้ตรงจากโครงสร้าง
ทำหรือยังนะ ที่ว่าไม่ตรงจุดนะ ก็ยังไม่ได้ทำสามสิบบาทรักษาทุกโรคหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งอำเภอไปเรียนเมืองนอกเอาหวยใต้ดินมาไว้บนดินตอนนั้นก็จะ ฆ่าตัวตายตายแล้วทักษิณสมัยนั้นไทยรักไทยแล้วเป็นไงอ่ะ เป็นยังไง งานเนี่ย ไอ้พวกพรรคอื่นมันคิดไม่ทัน พอมันเห็นย่อมตกใจ ตอนนี้ยังอาบน้ำมนต์ไม่เลิก อ้างว่าหน้าร้อนจริงๆไม่ใช่หรอเป็นไข้
โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตงานเริ่มแล้วค่ะ มุมมุมมุมของคุณสุริยะล่ะคะมีอะไรจะเสริมไหมคะคุณเฉลิม
ครับคืออย่างนี้นะครับผมคิดว่า ในขณะนี้เองทางพรรคเพื่อไทยของเรามีทีมงานยุทธศาสตร์เพราะนโยบายต่างๆที่คิดออกมาเราได้มีการคิดให้ เรียกว่าสมบูรณ์แบบไม่ใช่คิดเป็นส่วนๆนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า กรณีเรื่องของ กระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั้นนะครับ ที่ถามว่าทำไม มาทำเอาตอนนี้ ท่านก็คงทราบดีว่าตลอดระยะเวลาแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสี่ปีแรกเนี่ยเกิดจากรัฐประหาร ทางต่างชาติก็ไม่มาลงทุนเศรษฐกิจก็แย่สี่ปีหลังก็ยังประสบอย่างเดียวกันเพราะฉะนั้นประชาชนทั่วไปในขณะนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบแล้วเขาเหมือนกับจมน้ำแล้ว จมูกอยู่เหนือน้ำนิดเดียวเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยก็เลยต้องคิดว่าจะต้องจัดเงิน ไอ้หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยจะเป็นการไปช่วยเหลือเขา แล้วที่มีการพยายามพูดกันว่าเงินดิจิทัลเนี่ย มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นบางคนก็ไปเข้าใจผิดว่าเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือเป็นพวกบิตคอยน์ทั้งหลาย ชัดเจนนะครับ เงินในนี้นะครับก็คือเป็นเหมือนคูปอง